ถ้าเราไปรอ น้ำฝนรอแต่ละต่อปีนี่ ใช่ไหมต้นทุนเราก็สูง เวลาเราต้องใช้เวลานาน เราก็ย่นระยะเวลาเพิ่มสปีดเข้าไปก็ต้องมาจากการวิเคราะห์วิจัยแล้ว นายกที่ผมยกย่องอีกคนหนึ่งนะ ในยุคสมัยกลางเนี่ยสมัยปลายเนี่ย ด็อกเตอร์มหาเด มหาธี ของมาเลเซีย มหาเดเนี่ยเป็นคนพัฒนา นะทั้งยางทั้งปาล์ม โดยเฉพาะเรื่องปาล์ม ท่านไป อังกฤษจะรู้จักบริษัทแซนดราบี้ แพลนเตชัน บริษัทใหญ่มาก บริษัทนี้ลงทุนทำปาล์ม ในหลายประเทศ บริษัทนี้มาลงทุนทำ ไอ้สวนปาล์มในมาเลเซีย หกโมงเนี่ยมันเป่านกหวีดเลย คนงานยังตื่นขึ้นมาเข้าแถวเลย รายงานตัวอะไรต่างๆนะหัวหน้างานจะบอกเลยไอ้คนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำอะไร โอ้สวนปาล์มมัน มีประสิทธิภาพเจริญรุ่งเรืองสะอาดน้ำมันปาล์มที่ใส่ปุ๋ยอะไรต่าง ทำเงินรายได้ให้มหาศาลเลย มหาเดเนี่ยฉลาดมากเลย ค่อยๆเอาเงินรัฐบาลเนี่ยไปซื้อหุ้น ในที่สุดซื้อแล้วเป็นหุ้นใหญ่ ยื่นต่อบริษัทเลยว่าบัดนี้มาเลเซียเป็นหุ้นใหญ่ของ ของวันนี้แล้วยึด ยึดบริษัทปาล์มน้ำมัน แล้ววันนี้มาเลเซียเนี่ย เศรษฐกิจแข็งแกร่งเนี่ย ปาล์มน้ำมัน แล้วเขามีน้ำมันในทะเลด้วยนะมีปาล์มน้ำมันมียาง แล้วมหาเดลงทุนตั้ง สถาบันวิจัย Institute เรื่องปาล์มและเรื่องยาง ยางที่ว่า ของไทยเราที่ อาร์ เอ็ม เนี่ย ก็คือรับ Rubber Institute มาจากมาเลเซียนั้นมาจากมหาเดตั้งสถาบัน วิจัยยาง และพัฒนาพันธุ์ยางมาจะเป็น อาร์ เอ็ม หกร้อย อาร์ เอ็ม สองห้าหนึ่ง นะ แล้ววันนี้เป็นสามหนึ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่มันก็มีพัฒนามาเรื่อย เราต้องลงทุนเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี เราต้องมีนักวิจัยมีต่างๆนี่มันจะมันจะช่วยเพิ่มผลผลิตใช่ไหม ถ้าอ้อยของเราเนี่ยสิบหกตันต่อไร่เนี่ย โอ้โหเกษตรกร happy มากเงินจะเข้าประเทศเท่าไหร่ แล้ววันนี้ยางใช่ไหม ยางของเราเนี่ยอันดับหนึ่งในโลกจริง แต่ว่าผลผลิตต่อไร่ต่อปีเนี่ยวันนี้เฉลี่ยปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยสองร้อยยี่สิบสองบาทหรือสองร้อยสิบเจ็ดบาทไอ้สองร้อยสิบเจ็ดกิโลต่อไร่ต่อปีนะหรือ แต่ว่าตัวเลขทางการเขาบอกสองร้อยยี่สิบสองกิโลต่อไร่ต่อปีแต่สวนของผมเนี่ย พอปิดปุ๊บ ผมคำนวณเลย สวนยางผมเนี่ยได้เกือบสามร้อยห้ ห้าสิบ กิโลต่อไร่ต่อปีเห็นไหมผมได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วถ้าในประเทศไทยเนี่ยสวนยางทั้งหมดเนี่ย นะผลผลิตได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลต่อไร่ต่อปีเงินจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แต่ยังไม่สายเกินไปยังไม่สายเกินไปที่เรา ที่จะ develop ที่จะลงทุนเพราะว่ามันมันจะมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้าไปตลอดไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ เพราะเรื่องการเกษตรเนี่ย วันนี้ มันมีหลายตัวของเรา นะเรื่อง เรื่องข้าวเรื่องยางเรื่องปาล์ม เรื่องมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่วันนี้ ไทย พันธุ์นะสายพันธุ์เนี่ย ดอกเตอร์เจริญศักดิ์เนี่ย เป็นศาสตราจารย์เป็นคอนเนลทุน scholarship คอนเนลคนที่หกของประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะในการ วิจัยในเรื่อง พันธุ์มันสำปะหลัง อันดับหนึ่งของโลกนะฮะ ของโลกวันนี้ นะห้วยบงวันนี้ไปร้อยแล้วห้วยบงร้อยเกษตรห้าสิบ นะ ไอ้ท่านทิบดีฟังให้ท่านเข้าใจ ทั่วโลกใช้พันธุ์ของดรเจริญศักดิ์ทั้งหมดวันนี้นะ เวียดนามลาวกัมพูชาเนี่ยผลิตรวมกันเท่ากับประเทศไทย แต่ที่ผลิตมากคือไนจีเรีย แต่ไนจีเรียผลิตแล้ว บริโภคเองแต่ไทยเราผลิตเพื่อการส่งออกเพื่อการ export เพื่อการค้า ถ้าไร่หนึ่งมันไปได้ถ้ามันหลบ irrigation ดีๆเพราะเรายังไร่มันสำปะหลังในอีสาน ไม่เคยมีระบบชลประทาน เพราะลงแล้ว ไม่คุ้ม อัตราแลกเนื้อไม่พอแต่วันนี้พอแล้วเพราะว่าวันนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ตอนนี้ราคามันลงไปแล้ว ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในลาวเนี่ยนะ ซื้อกันอยู่ หัวมันสดประมาณ ห้าบาท ถ้ามันเส้นอยู่เจ็ดบาทแปดสิบริมโขงเลยชนโขง นะภาษีพร้อมอะไรพร้อม นะ โลจิสติกพร้อมส่งมาถึงนะ เพราะว่าจีนซื้อหมด งั้นวันนี้เขาเผาป่าเผาบ้านเผาเมืองกันเผาป่าทั้งหมดเพราะจะปลูกมันปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย และที่สำคัญคือจะปลูกทุเรียนกันใครๆก็อยากจะปลูกทุเรียน แต่การปลูกทุเรียนเนี่ย ผมก็บอกว่านี่ผมก็แนะนำ ให้ร่วมกันตั้งสถาบันวิจัย พันธุ์ทุเรียนแล้วก็วิจัยใน ในกระบวนการผลิตขั้นตอนต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะตั้งแต่ดิน พี เอช เท่าไหร่ นะ ทุเรียนชนิดนี้ต้องการดินแบบไหน ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ ใช่ไหม ทุเรียนเราเนี่ย โลหนึ่งเป็นพันเนี่ยคุณคิดว่า ใครมีร้อยไร่นี่ <laughs> มหาเศรษฐีเลย การวิจัยเนี่ยนะมันจะนำไปสู่ใช่ไหมฮะ เรื่องของ คุณภาพคุณภาพเรื่องของรสชาติ เรื่องของ ของรูปร่างของอะไรต่างๆเนี่ย ก็เรียนว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะเพียงแต่มาแลกเปลี่ยนกับท่านว่า วิธีคิด เราจะคิดยังไง ถึงจะพัฒนากิจกรรมธุรกิจ สวนของเราได้ เกษตรของเราได้ และในสุดคือคือประเทศของเราได้ ถ้าทำให้ประชากรมีมีรายได้ที่ดีมีความสุข มีรายได้ที่มั่นคง ประเทศเราจะแข็งแกร่งกว่านี้ ข้อสังเกต อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าภาคการเกษตรของไทยเราเนี่ยจะเป็นรายย่อย อันนี้เป็นจุดอ่อน ทำให้การพัฒนาการ develop เนี่ย มันมันแตกเบี้ยหัวแตก ไม่ใช่ภาคการเกษตร ที่ จะใช้เครื่องจักรกลใช้ระบบรวม นะระบบเทคโนโลยี การลงทุนมัน มันยาก อันนี้ก็ต้องมีการพัฒนามีการปรับ ทำยังไงถ้าถ้า เป็นผืนใหญ่นะหรืออย่างบริษัท ใหญ่ๆที่เขาเป็นภาคการเกษตรผืนใหญ่ใช่ไหมต้นทุนก็ถูกมาก นะมาจิ้นต่ำมากนะ ผมเรียนว่า คือประเทศเราเนี่ย ให้น้ำหนักต่อการ ศึกษาหรืออย่างที่ผมเรียนว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยน้อยมากนะคืออันนี้ ผมไม่ใช่พูดถูกหมดนะบางอย่างผมอาจจะต้องเรียนรู้จากท่านหรือรับฟังข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากท่านเพราะว่าอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นที่ผมผม แบบ เข้าใจ นะเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นเองนะ